สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหมอเบิร์ท The Living Room ค่ะ พบกับสาระความรู้สบายๆ เราจะชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันในเรื่องราวในกระแสกับข้อคิดที่น่าสนใจ ที่จะช่วยให้คุณเป็นคนที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ และสมาชิกบ้านหมอเบิร์ทในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณหมอปอนะคะ นายแพทย์จิตรินใจดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เบิร์ดแล้วก็ท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ โอ้โห ดีใจมากเลย ในที่สุดคุณหมอปอก็มาปรากฏตัวเป็นครั้งแรก คุณหมอปอเนี่ยมีแฟนคลับท่วมท้นมากนะคะ แล้วก็ถ้าคนไข้ที่มาพบคุณหมอปอเนี่ย แน่นอนจะต้องเป็นเรื่องของอารมณ์ มูด
ครับ
บางคนก็จะบอกว่ามีความดราม่านิดหน่อย จะต้องมีเรื่องราวเกิดขึ้นในครอบครัว แล้วก็ในที่สุดเจอคุณหมอปอเป็นที่พึ่ง มีคนบอกว่าการเป็นจิตแพทย์ที่รักษาเกี่ยวกับอารมณ์เนี่ย คุณหมอเองก็น่าจะเครียด น่าจะต้องมีปัญหาเรื่องอารมณ์ด้วยป่ะคะ
<laughs> ครับผมเป็นคำถามที่ดีนะครับคือจริงๆแล้วเรามีเทคนิคอะนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะมีบ้างที่พอเราฟังเรื่องของคนไข้แล้วเราก็อินใช่ไหมครับเราก็จะ
ใช่
เฮ้ยรู้สึกตามเรื่องที่คนไข้เขาเล่าเล่าไปด้วยแต่ว่าท้ายที่สุดอะครับเราจะมีเทคนิคเราจะมีเรื่องของหลักการจัดการอารมณ์ของเราเองเหมือนกัน
อืม
นะครับว่าทำอย่างไรให้มันอยู่ตรงกลางไม่อินเกินไปหรือบางทีก็ไม่ใช่ห่างเหินเกินไป
ใช่ ก็สำคัญมากเลย แล้วก็ เอ่อ คนไข้ก็คงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คือจิตแพทย์เขาก็จะต้องมีวิธีการจัดการอารมณ์ของตัวเองเหมือนกันนะ และเรื่องวันนี้นะคะ ที่จะชวนกันกับคุณหมอปอ ชวนคุณผู้ชมคุยกันนะคะ เป็นหัวข้อเรื่องการปรับความสัมพันธ์ให้เป็นบวก ด้วยทักษะสำคัญ Empathic Listening
ครับผม
โอ้โหฟังชื่อนี่ก็น่าสนใจแล้วนะ
ครับ
คือเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย หลายๆคนรู้สึกว่าไม่กล้ามีความสัมพันธ์ เราควรจะอยู่เป็นโสดหรือเปล่า จริงๆคุณหมอปอไม่แนะนำใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผมจริงๆผมในทัศนะของผมผมจะคิดว่าจะอยู่เป็นโสดก็ได้หรือจะอยู่เป็นคู่ก็ได้มันไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยสำคัญมันอยู่ที่วิธีคิดหรืออยู่ที่ใจเรามากกว่าว่าเราจะมองสถานการณ์ยังไง
อืม อ่า อืม แต่ถ้าเกิดว่าเลือกแล้วที่จะอยู่ คิดว่ายังอยากจะรับ เอ่อ ประคับประคองความสัมพันธ์ให้คงอยู่
ครับ
ก็คงจะต้องมีทักษะที่สำคัญเหมือนกัน
ครับ
หลายคนบอกว่าเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความทุกข์ทรมาน เพราะว่ามีความขัดแย้ง และหลายครั้งจิตแพทย์จะได้รับคำถามว่าเราควรจะคุยกับ เอ่อ คู่สมรสของเรายังไง แฟนของเรายังไงที่จะได้ไม่ทะเลาะกัน
ใช่ครับ
หรือว่าเราควรจะมีพฤติกรรมอย่างไร เราควรจะจัดการกับความขัดแย้งนั้นอย่างไร แต่สิ่งที่คุณหมอปอกำลังจะบอกพวกเราเนี่ยคือ สเต็ปแรกต้องฟังเป็นก่อน
ใช่ครับ เราโดยทั่วไปเหมือนที่พี่เบิร์ตบอกอะครับว่าเวลาคนมาหาจิตแพทย์เนี่ยปัจจุบันนี้เขา list คำถามมาเลยนะครับเขาจะมาด้วยคำถามสิบอย่างยี่สิบอย่าง
อืม อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่พอลงไปใน detail ของคำถามเนี่ยมันจะเป็นคำถามประมาณว่าหมอช่วยจดประโยคที่ผมจะเอาไปพูดกับภรรยาให้หน่อย
อ่า ควรจะพูดยังไงถึงจะโดนถึงจะแก้ปัญหา
อืม ครับหมอช่วยโค้ชผมหน่อยว่าผมควรจะพูดอย่างไรแสดงออกอย่างไร
อืม
นะครับซึ่งอันนั้นจริงๆเราก็เราก็ยินดีในการให้คำแนะนำของเขาแต่ว่าอันที่หมอคิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการให้คำแนะนำเนี่ยหมอว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่
ค่ะ
mindset
อ่า
มันอยู่ที่ทักษะการฟังนะครับ
ใช่
เราอาจจะต้องเริ่มต้นที่การฟังก่อนเราถึงจะสอนเขาได้หรือเราเราถึงจะแนะนำเขาได้
อืม
วันนี้หมอก็เลยเลือกเลือกเรื่องนี้เลือก topic นี้นะครับ
ค่ะ
Empathic Listening เอามาเอามาพูดคุยกันในวันนี้ครับ
โห คือเรื่องการฟังเนี่ย ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ เอ้ย ใครๆก็รู้ว่าเราต้องรู้จักฟัง แต่จะฟังให้เป็น ฟังให้มันมีประสิทธิภาพนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ
อ่าเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนนะครับ
ต้องฝึกเหมือนกัน อ่ะ Empathic Listening วันนี้นะคะ คุณหมอปอจะชวนพวกเราคุยกัน ลองเช็คไปกับคุณหมอปอนะคะว่าเรามีทักษะนี้อยู่ในตัวแล้วหรือไม่ หรือถ้ายังไม่ใช่เราควรจะต้องฝึกอย่างไร เรามารู้จักกับคำว่า Empathic Listening กันก่อนดีกว่า ความหมายมันคืออะไรคะ
ครับจะบอกพี่เบิร์ตว่าและท่านผู้ฟังว่าความหมายเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ
อืม
ผมไปพยายามค้นคว้าแล้วก็รวบรวมในแนวประวัติศาสตร์นิดๆเกี่ยวกับคำว่า empathy นะครับเพราะจริงๆแล้วคำว่า
ค่ะ
empathy เนี่ยเป็นคำที่คนทั่วไปเริ่มรู้จักกันแล้วนะครับพูดพูดกันบ่อยๆ
ใช่ค่ะ อืม
เราต้องมี empathy นะเราต้องมี empathy หรือเธอไม่มี empathy เลยเป็นต้นนะครับ
อ่า
จริงๆคำว่า empathy เนี่ยเป็นศัพท์ในภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
ที่มีรากศัพท์มาจากสองภาษาที่ที่เขาเคลมว่าเขาก็จะเก่าแก่กว่าภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกัน
อ่า อืม
ภาษาแรกนะครับคือมาจากภาษาเยอรมันนะครับวันนี้หมอขอเป็นคนเยอรมันนิดนึงนะ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
<laughs>
อ่านว่าคำว่า empathy เนี่ยเขาสันนิษฐานว่ามาจากคำที่เรียกว่า Einfühlung
โอ้โฮ ภาษาเยอรมันนะคะ
รับรองว่าออกเสียงผิดแน่นอน <laughs> ซึ่งรากศัพท์ของคำว่า
<laughs>
Einfühlung เนี่ยมาจากคำว่า
ค่ะ
feeling in
อืม
อ่า
อ๋อ ฟังแล้วเข้าใจเลยเนาะ
เห็นไหมครับมันเริ่มมี keyword อันแรกโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็มีคนไปศึกษาอีกว่าจริงๆแล้วคำว่า empathy เนี่ยอาจจะมาจากรากศัพท์ภาษากรีกก็ได้
อ๋ออาจจะไม่ใช่เยอรมัน
นะครับ ใช่ครับ ภาษาอย่างคำว่า em เนี่ยมันก็ตีได้ว่าเป็นคำว่า in
อ๋อ
นะครับ party เนี่ยมันก็ไปคล้องกับภาษากรีกที่เรียกว่า pathos นะครับ
Pathology อะไรอย่างงั้นเนาะ
คล้ายๆครับ pathos นี่แปลแปลว่าเป็นแปลว่าเป็นแปลว่า feeling
อืม
นะครับก็ feeling in อ่ามีมีความคล้ายกัน
ความรู้สึกอิน กลายเป็นภาษาที่แปลออกมาแล้วตรงกันไม่รู้แหละใครเป็นเจ้าของก่อน
ใช่ครับ เขาบอกว่ามีมีการบัญญัติคำนี้มาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ผมขอเล่าในเชิงประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับ
อืม
เมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยเราเข้าใจกันแค่ว่า empathy คือ feeling in
อืม
เออรู้สึกร่วมไปกับคุณเนี่ย empathy
ค่ะ
นะครับ แต่พอมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ
ค่ะ
คำว่า empathy เนี่ยเริ่มไปสะดุดใจสะดุดหูของนักสังคมวิทยา
อื
หรือนักจิตวิทยาหรือที่เรียกว่า
ม
psychologist นะครับ
ค่ะ
เขาเริ่มทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง empathy นะครับ เขาให้ความหมายคำว่า empathy กว้างขึ้น
ค่ะ
ไปในแง่มุมของคำว่า interpersonal connection
อา
นะครับ คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนระหว่างบุคคล
ระหว่างบุคคล ค่ะ
ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นคำว่า empathy ก็มีการดำเนินทางเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนถึงยุคประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ
ค่ะ
ที่การศึกษาในเรื่องของประสาทวิทยา
อืม
neurology นะครับ เริ่มเริ่มพัฒนามากขึ้น
อืม
มีนักศึกนักประสาทวิทยาหรือว่าทางด้าน neuroscience เนี่ยครับ
ค่ะ
ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของสมอง พบว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยครับจะมีเซลล์สมองกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า mirror neurons
อา
อ่าน่าจะ
ทฤษฎี Mirror Neuron ค่ะ
ใช่ครับ เขาเริ่มทำการเชื่อมโยงคำว่า empathy ซึ่งสมัยก่อนใช้อธิบายเรื่องความรู้สึกอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ไปเชื่อมกับเรื่องกายกายภาพนะครับ
ระบบประสาท
ระบบประสาทและสมองนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มมีการศึกษาตรงนี้มากขึ้นนะครับ
โอ้โฮ ถ้าพูดกันเรื่องของ Mirror Neurons นี่นะคะ เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่พี่ว่าเดี๋ยวเราชวนคุณผู้ชมคุยกันอีกครั้งหน้าดีกว่านะคะแต่สิ่งสำคัญที่คุณหมอปอจะนำมาฝากเราวันนี้ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องของ Empathic Listening การปรับความสัมพันธ์ให้เป็นบวกด้วยการฟัง
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะคะ มี ห้า ข้อ และ เอ่อ ต้องบอกทุกๆท่านด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่เราฝึกได้
ถูกต้องครับ
นะคะ อ่ะ เรามาที่นิยามกันก่อนดีกว่า โดยสรุปเนี่ย Empathic Listening มี มีความหมายยังไงคะ
ครับ มันคือการฟังอย่างเข้าใจลึกซึ้ง
อืม
นะครับ เราจะไม่ได้ฟังแค่คอนเทนต์และเราจะฟังไปถึงอารมณ์ความรู้สึก ฟังยังไงถึงเรียกว่าฟังเข้าใจอย่างแท้จริง คือเหมือนเราไปอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ค่ะ
เหมือนเขาเหมือนเหมือนเขาเล่าออกมาแล้วเราฟังแล้วเรานึกเป็นภาพในใจเรา
อืม
อ่าใช้ mirror ใช้ mirror neuron ในใจเรา นึกเป็นภาพว่าเอ้ยถ้าเราไปอยู่แบบเขาเนี่ย เราจะรู้สึกอย่างไงบ้างนะนะครับ
อืม คือถ้าเกิดว่ามีคนคนหนึ่งเล่าเรื่องราวอะไรบางอย่างเนี่ย อย่างน้อยเราต้องตั้งใจฟังก่อน
ใช่ถูกต้อง
เราจะต้องอยู่กับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็ลองนึกภาพจินตนาการเหตุการณ์ไปกับเขา แล้วในที่สุดผู้ฟังเนี่ยก็จะได้รับรู้อารมณ์ความรู้สึกนั้นไปด้วย
ใช่ นี่คือสิ่งที่สำคัญ
คือฟัง ฟังดูเหมือนง่ายมากเลยแต่ว่าลองมาฝึกเทคนิคกันสิคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครฟังคนอื่นไม่ค่อยเป็น ข้อแรกเลยควรจะเริ่มยังไงคะ
ข้อแรกคือการสังเกตสีหน้า แววตา ท่าทางของผู้พูด
อา
นะครับ
อย่างเมื่อสักครู่คุณหมอปอบอกแล้วนะคะว่ามนุษย์เรามักจะสื่อสารด้วย non-verbal communication ไม่ใช่คำพูดแต่เป็นสีหน้าท่าทางแววตา
ใช่ ถูกต้อง ครับ
อ่า อันนี้ต้องรู้จักสังเกต
ครับ แล้วมนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งที่ซับซ้อนนะครับพี่เบิร์ต
ค่ะ
มีหลายบางมีหลายสถานการณ์ที่บางครั้งเราเนื้อหาที่เราพูดเนี่ยเป็นเนื้อหาเฉยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเสียงมันคือเศร้า
อ่า
อ่าอย่างยกตัวอย่างนะครับ คนไข้พูดว่าอ่าสมมติคนไข้พูดว่าไม่อยากตื่นแล้วนะครับ แต่พูดด้วยน้ำเสียงโอ้ไม่อยากตื่นอารมณ์แบบเหมือนก็จะฟังตีความได้ว่าเหมือนขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย
เผลอๆอาจจะหัวเราะฮ่าๆๆนิดนึงด้วย
เออ โอ๊ยไม่อยากตื่นไม่อยากตื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่
แต่ถ้าคนไข้พูดว่าหมอ ผมไม่อยากตื่นจริงๆนะ
โอ้โฮ อันนี้ขนลุกเลยนะ
ถ้าเราฟังแค่ไม่อยากตื่นแล้วเราตีความไปตามตัวอักษรอย่างเดียวเนี่ยเราจะพลาดการถามเรื่องฆ่าตัวตาย
อา
ต้องไหมครับ
คือการไม่อยากตื่นมันอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ
หรือว่าไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
ใช่ซึ่งอย่างในเคสเนี้ยเขาไม่ได้แสดงออกโดยตัวอักษรโดยคำพูดชัดเจนเพราะว่าอย่างเรื่องการตายเนี่ยบางทีเราก็ไม่พูดกันตรงๆแต่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนในน้ำเสียงแล้วก็สีหน้าแววตา
ค่ะ อืม ข้อ สอง ถ้าสังเกตแล้วเราต้องทำยังไงคะ?
ครับคือใช้จินตนาการ
อืม
นะครับ ใช้จินตนาการว่าถ้าเราเป็นเขาเนี่ยเราจะรู้สึกอย่างไร
อื้อฮือ คือเรื่องราวที่เขาเล่าอาจจะประกอบไปด้วยผู้คนอะไรต่ออะไรสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เราเหมือนว่าเราลงไปอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วย
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็ไอ้ข้อสองเนี่ยครับเป็นเทคนิคสำคัญที่ใช้ใช้คุยกับคนที่บางทีเขาไม่ค่อยพูดด้วยนะครับ
อ๋อ
อย่างเช่นเวลาจิตแพทย์เราไปเจอเจอเคสที่เขาซึมเศร้าอย่างเงี้ยอย่างพี่เบิร์ตก็ทราบดีว่าคนซึมเศร้าก็จะไม่ค่อยสื่อสารไม่ค่อยพูดใช่ไหมคืรับเราไปคะยั้นคะยอถามเขาว่ารู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ค่ะ อ ม ค่ะ ตอบไม่ถูกเหมือนกันเนาะ
บางคนรำคาญนะพี่เบิร์ตบอกไม่อยากคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เออ ใช่ ๆ
แต่ถ้าเราฟังเรื่องเขานิดนึงแล้วเราบอกว่าโอ้โหหมอฟังเรื่องที่คุณเอพูดมาเนี่ยถ้าเป็นหมอนะหมอรู้สึกไม่อยากไปต่อแล้ว
อ๋อ
คนไข้อาจจะบอกว่าใช่ใช่ใช่รู้สึกแบบนั้นเลย
จริงค่ะหรือแม้กระทั่งเรื่องความโกรธเนี่ย
เออ
พอเราฟังไปเรารู้สึกฮึดฮัดไปด้วย เราจะบอกได้เลยว่า
ครับ
เฮ้ย คุณอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะ หมอฟังหมอยังโกรธไปด้วยเลย
ใช่ แล้วมันก็ช่วยอีกอันหนึ่งก็คือว่าบางครั้งเราเดาไปเนี่ยอาจจะมีเดาผิดนะครับซึ่งไม่เป็นไรไม่ทำให้การสนทนามันแย่ลงนะครับ
ค่ะ
คนไข้จะบอกว่าไม่ใช่หมอมันเป็นอย่างนี้ต่างหาก
อื
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการที่เราพยายามจินตนาการและเดาความรู้สึกของคนที่คุยกับเราด้วยเนี่ย
ม ค่ะ
มันเป็นบวกต่อการสนทนานะครับ
ต่อให้เราเอาความรู้ความรู้สึกของเราใส่เข้าไป แล้วมันไม่ตรงกับเขาแต่อย่างน้อยเขารู้สึกได้ว่า
เขาก็จะ เราตั้งใจที่จะที่จะเดาว่าเขารู้สึกอย่างไรนั่นก็หมายความว่าเราตั้งใจที่จะฟังเขาจริงๆ
อา ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นทักษะที่ฝึกได้ อันแรกสังเกตสีหน้าท่าทางแววตาก่อน และอันที่ สอง นอกจากสังเกตแล้วเนี่ย เอาตัวเราจินตนาการเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์นั้นกับเขาด้วย เฮ้ย ความจริงก็ไม่ได้ยากเกินไปเนาะถ้าจะค่อย
ใช่ครับ
ๆ ฝึก
ใช่
นะคะแต่ยังมีอีก
ถูกต้องครับ
สาม ข้อ ข้อ สาม นี่ต้องฝึกยังไงคะ?
ครับอย่างข้อสามนี่อาจจะเป็นอะไรที่เราคิดเอาไว้อยู่ในใจเรานะครับว่าพอเราฟังเรื่องราวของคนไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมันอดไม่ได้หรอกครับที่เราจะตัดสิน
ค่ะ อาจริง
ว่าเขาทำถูกหรือเขาทำผิด
ๆ ๆ เฮ้ย แล้วไปทำอย่างงั้นได้ยังไงทำไมพูดอย่างงี้
นะ
ทำไมไม่ไปอย่างงั้น
ททำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้
อันนี้เป็นอัตโนมัติเลยนะ
ใช่ครับซึ่งเราก็ไม่ได้ผิดนะแต่เราต้องระวังในการที่เราต้องสกัดกั้นความคิดของเราอันเนี้ยเอาไว้ก่อน
อืม อา ข้อ สาม นี่คือ อย่าตัดสิน
ใช่ครับ
อย่าเลือกข้าง
ครับเพราะว่าคนเราอะครับมันมีแนวโน้มที่จะเล่า ไปเรื่อยๆ ถ้าคนที่เขาฟังแล้วเนี่ยเขาเข้าอกเข้าใจแล้วเขามีท่าทีเหมือน support แต่ไม่ใช่ว่าพอเล่าไปแล้วก็โดนตัดสิน
อืม
โดนสอนโดนดุ
โดนเบรก
โดนเบรกหัวทิ่มเลยครับ อย่างเงี้ย
อ๋อ ประมาณว่า แล้วจะมาเล่าทำไม ถ้าแฟนคนนี้มันไม่ดี แล้วไปคบกับมันทำไม ก็หย่าไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ
<chuckles>
ทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพียบเลย คือคนที่เขาเอามาเล่าเนี่ย
ใช่
เขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันยังไม่ได้ต้องการคำตอบ
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วก็เลยอารมณ์ก็คือ งั้นไม่เล่าแล้ว เธอไม่เข้าใจฉันเลย
ใช่ครับ
คือบางทีมนุษย์เราเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลเนาะ <chuckles> บางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องมันเหมือนกับถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นน่ะเข้าใจ
<chuckles> เป็นบางครั้ง อา
และตัดสินใจได้ แต่พอพอเรื่องมันแบบผงเข้าตาตัวเองเนี่ยบางทีเขาก็ไม่มีเหตุผล
ใช่ ถูกต้อง
แต่พอเขามาปรึกษาเราเขาก็ไม่ต้องการให้เราตัดสินเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่า อันนี้ต่อให้เราตัดสินแอบตัดสินอยู่ในใจ
ก็คิดเอาไว้ก่อน
อ่า นะ
ครับ
ก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ข้อสี่ยากไหมคะ
ข้อ สี่ ไม่ยากครับ ข้อ สี่ นี่คือการพยายามทำความเข้าใจถึงเจตนาของการกระทำนั้น
โอ้โห ก็ต่อเนื่องมาจากข้อสามนั่นเอง
ๆใช่ไม่เออ
คือบางทีเราจะขัดใจมากเลยว่า แล้วทำไมถึงทำอย่างนั้น ทำไมไม่พูดแบบนี้แต่ก่อนที่เราจะไปเบรกเขา
ใช่ ครับ
แบบ step back ถอยหลังนิดนึง
ครับ
เอ๊ะ ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น
ใช่ ถูกต้องครับ ข้อ สี่ เนี่ย มันจะเป็นตัว ตัว ตัวเบี่ยง อย่างเช่น ถ้าบางคนบอกว่าข้อ สาม เนี่ย คืออย่าตัดสิน
ค่ะ
ก็อดไม่ได้ แล้ว แล้วไม่ตัดสินแล้วจะให้ฉันทำยังไง ทำข้อ สี่ ครับ ทำ ข้อ <chuckles> ทำข้อ
<laughs>
สี่ ก็คือว่า เราไปใช้ความพยายามของเราเนี่ย ในการทำความเข้าใจในตรรกะของเขาดูสิครับ
อืม
อ่า หมวกของคนเป็นพ่อ คนเป็นพ่อ คนเป็นแม่ผ่านโลกมา สี่สิบห้าสิบ ปี
อืม
ย่อมมีวิธีคิดที่ต่างจากวัยรุ่นที่เพิ่งเติบโตมาได้ สิบแปด ปี สิบเก้า ปี แต่ข้อ
อืม
สาม เราบอกแล้วว่าเราไม่ตัดสิน
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะก้าวข้ามการเอาชนะกัน
อืม
แล้วไปพยายามทำความเข้าใจว่า ทำไมคุณพ่อถึงคิดอย่างงี้
อ่า
ทำไมคุณลูกถึงคิดอย่างงี้
แทนที่เราจะไปโต้เถียงกันว่าฉันถูกเธอผิด
ใช่
เราอาจจะลองถอยมานิดนึงแล้วก็เอ๊ะ ทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้ หรือสมมุติว่าบางทีจิตแพทย์อะค่ะ
ใช่
เราจะเจอคู่สมรสที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดการทำร้ายกัน
ครับ อา ครับ
เกิดการลงไม้ลงมือ หรือมีความรุนแรงในครอบครัว เราก็รู้สึกว่าทำไมเขายังอยู่ในความสัมพันธ์นั้นได้
ใช่ครับ
บางทีเราอาจจะต้องถอยนิดนึงแล้วก็พยายามทำความเข้าใจ อ๋อ เขายังเลี้ยงตัวเองไม่ได้ เขายังรู้สึกว่าลูกยังเล็ก
ใช่ถูกต้องครับ
ไม่มีสามีคนนี้ก็อาจจะอยู่ไม่ได้
ใช่ครับ
บางทีพอเราถอยมาทำความเข้าใจนิดนึง เราอาจจะเกิดความเข้าใจว่าเขาต้องอยู่อย่างนั้นเพื่ออะไรก็ได้
คำนี้คือคำว่า Empathy เลยครับ
อือหือ แล้วหลังจากนั้นมีข้อห้าที่สำคัญมากเหมือนกันค่ะ
ครับ เพราะเราอุตส่าห์ทำ สี่ ข้อแรกมาแล้ว ใช่ไหมครับเข้าใจ
ค่ะ
อย่างเต็มที่แล้ว ถ้าไม่ทำข้อ ห้า นี่จบเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าข้อ ห้า คือเราจะต้อง feedback เขากลับไปว่าเราเข้าใจคุณนะ
อาแต่หมายความว่าไม่ได้พูดว่าหมอเข้าใจคุณนะ
อา
ใช่ไหม
อาใช่ ๆ ๆ ไม่ใช่คำพูดนั้น
<laughs> ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
<laughs> แต่แต่เราจะต้อง feedback เขาด้วย ด้วย อาจจะ คือสุดท้ายตาม ตามหลักการอะนะครับ คือถ้าเรา Empathy จริง ๆ อะ ความ Empathy ของเราอะมันจะสื่อสารออกไปเองนะครับ
ต่อให้เรายังไม่ทันเอ่ยคำพูดอะไรเลย
ถูกต้องครับ
คือจากข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย เราได้กลั่นกรอง ได้พยายามทำความเข้าใจเขามาแล้ว ข้อห้า
ใช่
ก็คือบอกให้เขาได้ทราบว่าสิ่งที่เราเห็นคืออะไร
ใช่ครับ
สะท้อนให้เขารู้
ครับ
ให้เขาเห็นว่า เออ เราทำอะไรบ้างถึงได้เข้าใจเขา
คือถ้าจะลงเทคนิคนิด ๆ อะนะครับ
ค่ะ
ถามว่าสะท้อนอะไร บางคนบอก โอ๊ย สะท้อน Empathy Empathy มันคืออะไร ไม่ ไม่ชัด ไม่ชัดเจน หลักการง่าย ๆ เลยครับ คือสะท้อนความรู้สึก
อืม
นะครับ อย่างเช่นว่า พอเรา อ๋อ เราเข้าใจเรื่องที่เขาเล่ามาแล้วเนี่ย ก็คือเขาเล่าความทุกข์มา อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ เออ คุณ ผมเข้าใจแล้ว คุณ คุณมีความทุกข์อยู่ในใจเยอะเลยนะเนี่ย
อา คือบางทีเจ้าตัวอาจจะไม่ได้รู้สึกทุกข์ก็ได้เนาะ
อย่างเงี้ย อาจจะรู้สึกเครียด รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกอะไร คือ แต่ว่าอ๋อ
อืม
จริง ๆ มันเป็นความทุกข์นะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม คือบางทีเนี่ยหมอพูดว่า หมอฟังคุณน่ะหมอรู้สึกถึงความเจ็บปวด
ใช่
หมอรู้สึกมันคือความทุกข์ทรมาน
ใช่ครับ
ซึ่งเจ้าตัวอาจจะน้ำตาไหลเลยบอก เออ ใช่
ครับ
มันทุกข์ทรมานจริงๆ
ครับ
และหลายๆครั้งเราก็เจอเหมือนกันเนอะว่าเจ้าตัวไม่รู้สึกถึงความโกรธ
อา อันนี้ อันนี้เจอบ่อย
ใช่ไหม พอเราสะท้อนว่า
ครับ
เออ แต่พอฟังแล้วเนี่ยหมอ หมอรู้สึกได้ถึงความโกรธ
ครับ
เขาก็อาจจะรู้สึกได้เลยว่า เออ ก็จริง มันก็มีความโกรธอยู่
เป็นไปได้ครับ แล้วมันก็เป็นการสนทนาที่จริง
อืม
ๆ ช่วยทั้งผู้พูด แล้วก็ช่วยทั้งผู้ฟังนะครับ เราก็ได้ฝึกในความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ
ค่ะ
ส่วนผู้ที่มาเล่าให้เราฟังเนี่ย เขาก็จะได้ประโยชน์ อย่างน้อยก็จะได้ความรู้สึกดี ปัญหาอาจจะยังไม่ได้แก้ แต่อย่างน้อยเขารู้ว่าเขาไม่ได้เดินคนเดียว
ใช
นะครับปัญหามันก็จะแบ่งเบาลงไปได้เยอะเลย
่ โอ้โห
นะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องของ Empathic Listening นะคะ รับรองว่าถ้าเอาไปฝึกเอาหลักการไปใช้นะคะ ได้ประโยชน์แน่นอน และก็ที่น่าสนใจนะคะ ก่อนจะไปจัดการปัญหา สิ่งที่คุณหมอปอฝากวันนี้ Empathic Listening สอนให้เราจัดการตัวเองก่อน
ครับ
จัดการ mindset ของเราก่อน และต่อไปนะคะ จะไปปรับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นยิ่งขึ้นอย่างไร สงสัยต้องเก็บเอาไว้ครั้งหน้า
ครับผม
นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับบ้านหมอเบิร์ท The Living Room สาระความรู้สุขภาพจิตดีๆ สำหรับทุกคนในครอบครัว ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ